สารคดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ชุด พระแม่ในดวงใจ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่มวลมนุษยชาติ ทั้งประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติ ทรงสนพระราชฤทัยในงานส่งเสริมคุณภาพชีวิต การช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส การให้การรักษาพยาบาล การผลิตบุคลากรทางการแพทย์และการพยาบาล การให้สถานที่พักรักษาเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วย ให้ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนงานบริการโลหิตนานับประการ งานบริการโลหิตของประเทศไทยเริ่มต้น ตั้งแต่การที่สภากาชาดไทยได้จัดตั้งแผนกบริการโลหิตขึ้น ในกองวิทยาศาสตร์ สถานเสาวภา สภากาชาดไทย เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2495 เพื่อสนองต่อข้อเสนอของสภากาชาดสากล ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยไม่มีการซื้อขาย จากเดิมที่ยังมีการซื้อขายโลหิต และค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นผู้บริจาคโลหิต โดยไม่หวังผลตอบแทนมากขึ้น จนไม่มีการซื้อขายโลหิตในปัจจุบัน หม่อมเจ้าปิยะรังสิต รังสิตพร้อมด้วยพระประยุรญาติได้ประทานเงินสร้างตึกเพื่อใช้ในงานบริการโลหิต และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานเปิดตึกรังสิตานุสรณ์เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2496 พระมหากรุณาธิคุณด้านงานบริการโลหิต วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2499 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกา สภากาชาดไทย ประเทศไทยนั้นนับว่าโชคดีอย่างยิ่ง ทรงสนพระราชฤทัยและทรงสนับสนุนงานบริการโลหิต ทรงยกย่องสรรเสริญผู้บริจาคโลหิต ด้วยการเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานเข็มที่ระลึก ผู้บริจาคโลหิตครั้งแรก เมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2507 และเสด็จพระราชดำเนินมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน ทรงมีพระราชดำรัสขอบคุณผู้บริจาคโลหิตทุกครั้ง ยังความปลาบปลื้มเป็นล้นพ้นแก่ผู้บริจาคโลหิตที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นอย่างมาก ข้าพเจ้าขอยกย่องและชมเชยผู้บริจาคโลหิตทุกท่าน และขอฝากให้ช่วยกันถ่ายทอด ให้มิตรสหายและผู้ใกล้ชิดได้รู้ถึงความปลื้มปิติสุขจากการบริจาคโลหิตเป็นทานเพื่อชักนำคนทั้งหลายให้เข้ามาอยู่ในกระแสบุญและเพื่อพี่น้องคนไทยด้วยกันจะได้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยต่อไปมากยิ่งขึ้น พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทยทรงทำให้งานบริการโลหิตของประเทศก้าวหน้าปรับเปลี่ยนและพัฒนางานด้านต่างๆเป็นที่เชื่อถือและยอมรับของนานาอารยประเทศอาทิห้องปฏิบัติการตรวจโลหิตที่ทันสมัยมีโรงงานผลิตถุงบรรจุโลหิต การผลิตน้ำยาตรวจหมู่โลหิตและผลิตผลิตภัณฑ์โลหิตมากมายเพื่อนำไปช่วยผู้ป่วยในการรักษาพยาบาล และมีผู้บริจาคโลหิตเพิ่มมากขึ้นแต่ยังไม่เพียงพอต่อการรักษาพยาบาล รัฐบาลฝรั่งเศสจึงได้สนับสนุนให้มีการสร้างอาคารรับบริจาคโลหิตหลังใหม่และมอบรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เพื่อใช้ในการรับบริจาคโลหิตนอกสถานที่เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2509 วันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2512 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสภานายิกาสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคาร ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ในโอกาสนี้ทั้งสองพระองค์ทรงทอดพระเนตรการรับบริจาคโลหิตภายในอาคารศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติและทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้บริจาคโลหิต ที่ได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด ยังความปลาบปลื้มอิ่มเอมใจแก่ผู้บริจาคโลหิตเป็นอย่างมาก วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2548 ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้ย้ายงานรับบริจาคโลหิตมาปฏิบัติงานณอาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถเป็นวันแรก และจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสภานายิกาสภากาชาดไทยได้รับโลหิตจำนวน 2,002 ยูนิต วันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2552 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสภานายิกาสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถ และทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานนามว่า อาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถ ปัจจุบัน อาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถเป็นอาคารที่ทำการของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ซึ่งเป็นสถานที่ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตลอดจนการพัฒนาทางด้านวิชาการ เพื่อให้มีปริมาณโลหิตเพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณภาพสูงสุด เพื่อนำไปใช้รักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงขอเชิญชวนประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมใจบริจาคโลหิต ในโครงการ น้อมดวงใจบริจาคโลหิต ถวายแม่ของแผ่นดิน เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สภานายิกา สภากาชาดไทย